ครัวเตยหอมสวัสดีครับ วันนี้จะขอนำเสนอเมนูขายดีตลอดกาล เมนูนั้นก็คือกะเพราไข่เยี่ยวม้าราดข้าว วันนี้ผมจะทำสำหรับเสิร์ฟ2จานครับ พร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยจ้า อันดับแรกเราแกะไข่เยี่ยวม้าไว้รอเลยครับ2ใบ แนะนำให้เป็นไข่เยี่ยวม้าเก่านะครับ เพราะไข่เยี่ยวม้าใหม่จะยังเป็นน้ำอยู่ไม่สวย ปอกเสร็จแล้วก็เตรียมทอดได้เลยครับ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะสักเล็กน้อย ใส่ไข่เยี่ยวม้าลงไปทอดได้เลยครับ ทอดไปเรื่อยๆจนไข่เยี่ยวม้าสีสวยเหลืองกรอบดี แล้วก็ตักขึ้นพักไว้ พอตักไข่เยี่ยวม้าขึ้นเสร็จแล้ว ก็นำใบกระเพราลงไปทอดไว้สำหรับโรยหน้าครับ พอใบกระเพราเหลืองกรอบก็ตักขึ้นพักไว้ครับ โอเคครับ จากนี้เราไปเริ่มผัดกันเลยครับ อันดับแรกเปิดไฟใส่น้ำมันเพียงเล็กน้อยครับ จากนั้นก็ใส่หมูสับที่เตรียมไว้ประมาณ 150 กรัมสำหรับเสิร์ฟ2ที่ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันใช้เวลาประมาณ 3-5 นาที พอหมูสุกได้ประมาณ 80% เราก็เริ่มปรุงได้เลย ส่วนผสมแรกได้แก่พริกขี้หนูตำ ผัดให้เข้ากันดี จากนั้นก็ใส่ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย จากนั้นก็ผัดให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันนิดนึง ขั้นตอนสุดท้ายใส่ไข่เยี่ยวม้ากับใบกะเพราได้เลยครับ เสร็จแล้วก็ผัดให้เข้ากัน กระเพราไข่เยี่ยวม้าทำง่ายมากๆครับ ในเวลาผัดจริงใช้เวลาผัดเพียงแค่ 3-5 นาทีก็เสร็จแล้วกะเพราไข่เยี่ยวม้าพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ